สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวสร้อยสุดาชัยรักษาค่ะ
ดิฉันนางสาวปริชาติต้นฝางค่ะ
และดิฉันนางสาวบุภาคำดีค่ะ
โดยในวันนี้นะคะ ทางโรงเรียนท่าบ่อของพวกเราได้เลือกวัดศรีชมพูองค์ตื้อ ซึ่งเป็นแหล่งการจัดการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ ประจำจังหวัดหนองคายค่ะ
เชิญรับชมกันเลยค่ะ
ซึ่งวัดหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อ ตั้งอยู่บ้านน้ำโมง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย
ชั่งน้ำหนักแล้วหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อทำไมถึงชื่อหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อ ก็คือนับจากน้ำหนัก นับจากน้ำหนัก ถ้าเป็นตาชั่งภาษาอีสานโบราณเนี่ยก็จะเป็น 10,000 เป็นแสน 100,000 เป็น โกฏิ 1 โกฏิเป็น 1 กือ 1 กือเป็น 1 ตื้ออะไรประมาณนี้มันจะเรียงลำดับไป ก็ได้ชื่อว่าเป็นหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อในปัจจุบัน
ต่อไปเชิญรับชมหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อองค์จริงได้เลยค่ะ พระพุทธรูปองค์นี้ได้ก่อสร้างมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มีพระรูปงดงามน่าเลื่อมใส สร้างในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ครองเมืองเวียงจันทร์ สวัสดีค่ะ พวกหนูมาจากโรงเรียนท่าบ่อนะคะ เป็นตัวแทนในการนำเสนอเกี่ยวกับวัดศรีชมพูองค์ตื้อวันนี้ค่ะ ซึ่งวัดศรีชมพูองค์ตื้อนะคะ ทางโรงเรียนท่าบ่อของพวกเรานะคะ ได้จัดเลือกวัดศรีชมพูองค์ตื้อนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ย่านแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นประจำจังหวัดหนองคายค่ะ โรงเรียนท่าบ่อก็ได้เลือกเป็นแหล่งเรียนรู้ของท้องถิ่นนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนท่าบ่อค่ะ ขออนุญาตสอบถามได้ไหมคะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะสอบถามพวกหนูขออนุญาตสั่งน้ำก่อนนะคะ หนูเอาน้ำโค้กค่ะ
หนูเอามะพร้าวปั่นค่ะหนูขอน้ำมะพร้าวค่ะ
ค่ะ
อยากถามแม่ว่าขายที่นี่นานหรือยังคะหรือว่าเพิ่งมาขายคะ อ๋อตั้งอยู่ที่นี่ตลอดเลยค่ะ ขายดีไหมคะแม่
เรื่อยๆค่ะ
ก็มีพวกหนูก็โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาขายของที่นี่มีความเชื่อเกี่ยวกับวัดหลวงพ่อองค์ตื้อยังไงคะ แบบ ได้ไหว้ได้ขอพรแบบนี้ไหมคะให้ขายดี
ค่ะก็ขออยู่
อ๋อค่ะ วัดหลวงพ่อองค์ตื้อซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายหรือทั่ว ทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่ามีชื่อเสียงโด่งดังในระดับหนึ่งคราวนี้ในการเรียนการสอนเนี่ยก็คือเราได้อยากให้นักเรียนได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ในชุมชนของตนเอง ซึ่งเราเลยเลือกวัดนี้นะคะ เป็นการจัดการเรียนการสอน Active Learning ที่เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง นักเรียนเห็นคุณค่าและภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง สร้างคุณธรรมจริยธรรม แล้วเราอย่าลืมเชิญชวนคนอื่นๆ ที่สนใจมาเคารพสักการะกราบไหว้หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อขอพรนะคะ
วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ